สวัสดีครับพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มและพี่น้องครอบครัวซันดายาสัตว์นะครับ วันนี้ซันดาฟาร์มมีความรู้ข้างคอกจะนำมา เล่าสู่พี่น้องฟังนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการฉีดยาแล้ว แล้วบวมนะครับ ว่าจะดูแลรักษาอย่างไร เพราะว่ามีพี่น้องบางคนบางท่านนะครับเพิ่งหัดฉีดยา นะครับ ก็จะใช้ ขนาดเข็มไม่เป็นบ้างนะครับ แล้วก็ วางน้ำหนักมือไม่ได้บ้าง เพราะฉะนั้น ก็อาจจะทำให้ อ่า รอยเข็มฉีดยาที่ฉีดไปนั้นบวมนะครับ บางทีก็อาจจะเกิดจากการดิ้นนะของวัวควายนะครับดิ้นมากๆเข็มงอ นะครับ เข็มงอก็ จะทำให้บวมได้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาพี่น้องจะฉีดยานะครับ <coughs> ควรจะ เรียนรู้ให้ชัดเจนก่อนนะครับว่า ควรจะใช้ เข็มขนาดไหน กับยาชนิดไหน อาทิเช่นยาที่ฉีดเข้าใต้ผิวหนัง นะยาที่ฉีดเข้าใต้ผิวหนังพี่น้องไม่จำเป็นต้องใช้เข็มยาวมาก ใช้เข็มครึ่งนิ้วก็ได้ ขนาดครึ่งนิ้วก็ได้ ขนาดหนึ่งนิ้วก็ได้ แล้วเราสามารถที่จะดึงผิวหนังของเขานะครับ เราจะสามารถดึงผิวหนังของเขาขึ้นมา แล้วเราค่อยๆจิ้มเข็มลงไปนะครับ การฉีดยา ซันดาฟาร์มมีลงไว้นะครับ มีลงไว้หลายๆ อี พี นะครับ ให้พี่น้องได้เห็นว่าวิธีการฉีดยาฉีดยังไง ให้พี่น้องไปดูย้อนหลังเอานะครับ แต่วันนี้จะมาพูดเรื่องวิธีการแก้นะครับ เรื่องการแก้แต่อยากจะขอย้ำพี่น้องก่อนนะครับว่าการฉีดยาเมื่อพี่น้องปักเข็มลงไป ควรจะปักในองศา เก้าสิบ องศานะครับ มิดเข็มนะครับ เก้าสิบ องศามิดเข็ม มันถึงจะ ตอบโจทย์นะครับ มันถึงจะ ได้เข้าไปสู่เป้าหมายนะครับ มันถึงจะเข้าไปสู่เป้าหมาย แล้วพี่น้องจะต้องดูนะครับว่าการเดินยาถ้าเมื่อพี่น้องปักเข็มไปแล้ว เดินยาถ้ามันตึงมือนะครับ ถ้ามันตึงมือ ถ้ามันเดินยาไม่สะดวกให้หยุดก่อนนะครับ ให้ทำการขยับเข็มก่อน นะขยับเข็มขึ้นหรืออาจจะดึงออกดึงถอยหลังหรือกดเดินหน้าไปก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะทำให้ เราฉีดได้ตรงเป้าหมายนะครับ ฉีดได้ตรงเป้าหมาย แล้วก็ค่อยๆเดินยาดูนะครับ ถ้ายาไหลลื่นก็แสดงว่า บรรลุจุดประสงค์นะครับแต่บางที พี่น้องฉีดยาไปแล้วยาบางชนิดนะครับยาบางชนิดอาทิเช่น ยาออกซี่ยาออกซี่เป็นยาน้ำมันนะครับยาเป็นยาน้ำมันยาอะไรก็ตามแต่ถ้าเป็นยาน้ำมันเมื่อเราฉีดถ้าไม่เข้าชั้นกล้ามเนื้อนะครับถ้าฉีดมันอยู่ในชั้นผิวหนังมันจะบวมนะครับแล้วก็ยาบางอย่างอย่างเช่น ยาไอโวแมกเอฟยาถ่ายพยาธินะครับคือยาอะไรก็ตามแต่ถ้าพี่น้องฉีดแล้วบวม มันก็มีวิธีแก้ไขนะครับพี่น้องอาจจะใช้ น้ำร้อนนะครับน้ำร้อนน้ำร้อนไปชุบผ้านะครับแล้วประคบเช้าประคบเย็น ก็ได้เช่นกันหรือบางทีพี่น้องอาจจะใช้ยาหม่องนะครับยาหม่องเคาน์เตอร์เพนก็ได้หรืออะไรก็จะเป็นยาหม่องก็ได้นะครับยาอะไรก็ได้ที่มันยานวดนะครับที่มันร้อนๆออกฤทธิ์ร้อนๆเราประคบนวดให้เขาเช้าเย็นเช้าเย็นอาการบวมเหล่านั้นก็จะหายไปนะครับต้องใช้เวลานิดนึง นะบางตัวอาจจะต้องใช้เวลาสองวันสามวันแต่ขอให้พี่น้อง ทำเถอะครับถ้าปล่อยเอาไว้นะถ้าเราปล่อยไว้เราไม่ช่วยเขาเนี่ย มันจะทำให้เป็นฝีได้จะทำให้บวมตลอดชีวิต ติดตัวไปได้ แต่ในกรณีนะครับถ้าบวมเป็นลูกมะนาวเราประคบยังไงก็ไม่ยุบประคบยังไงก็ไม่หายนะอันนี้จะเป็นจำเป็นเหลือเกินนะครับพี่น้องจะต้องผ่าตัด นะหรือผ่าตัดเอา ตัวที่ยาที่มันไม่ไม่ไม่เข้าไปในชั้นใต้ผิวหนังเอาออกนะครับ โดยการให้หมอมาผ่าตัดเล็กกรีดผิวหนังชั้นผิวหนังนั่นแหละครับแล้วก็เอายาออกมาเราจะใช้ สลิงใช้เข็มดูดไม่ออกแล้วนะครับเพราะว่ายามันเคลือบกับ พังผืดไปแล้ว นะพี่น้องจะต้อง ลองดูนะครับถ้าเกิดมีอาการบวมนะให้พี่น้องใช้ยาหม่องเคาน์เตอร์เพนหรือว่า ยาอะไรก็ได้ที่เราใช้นวด เวลาเราปวดเราเมื่อยก็ได้นะครับที่มันมีออกฤทธิ์ร้อนๆหน่อย นะแล้วเรานวดเช้านวดเย็นนวดเช้านวดเย็นประคบนวดให้เขาเช้าเย็นเช้าเย็น ก็จะทำให้อาการบวมนั้นยุบไปนะครับหายไปแน่นอนพี่น้องลองดูนะครับถ้าคลิปนี้เห็นว่ามีประโยชน์นะครับก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากดูแลช่องด้วยนะครับ อ่าโอเคนะครับสวัสดีครับ